ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมีสมเด็จวัดระฆังนะครับ รุ่น 214 ปีชาตกาลนะครับ มาแบ่งปันให้ ทุกๆท่านนะฮะก็ที่ผมแบ่งปันตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด 11 องค์นะฮะรวมองค์นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถกดดูได้ในตะกร้าเลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมลงไว้ในตะกร้าให้ทุกๆองค์เลยนะครับ 214 ปีชาตกาลนะครับ ที่แบ่งปันก็จะมีเนื้อขาวจำนวน 10 องค์ นะครับ แล้วก็มีลายงานะครับจำนวน 1 องค์นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ นี่ลายงาก็เป็นองค์นี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็กดสั่งในตะกร้านะฮะ สามารถทักหลังไมค์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ส่วนตัวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ชุดนี้นะครับก็ มีทั้งเนื้อขาวแล้วก็เนื้อแตกลายงานะครับ ที่แบ่งปันออกให้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับที่ ไลน์ส่วนตัวนะครับ หรือว่าจะกดในตะกร้าก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ